พี่ตั้งเป้าไว้1 ล้านค่ะมาช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ต่อสู้ให้ได้เงินล้านเพื่อที่จะไปต่อสู้กับชีวิตของพี่สู้ๆค่ะขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านด้วยนะคะที่ทำให้แม่กอดหนูครั้งแรกที่หนูจำความได้เลยอะ
เย้
ได้กอดอีกแล้วอะ
ขอให้ลูกชนะนะขอให้ลูกใครนะคะขอ
ดีเลยอะ ใครเคยกอดแม่ใครไม่เคยกอดแม่กลับไปกอดเลยนะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าง่ายไหมคะ
ถือว่าง่ายค่ะเพลงนี้มันมีเพราะว่าเคยโดนหลอกก่อนที่จะมาเจอเขาอะเลยร้องเยอะ
แรง นี่
เพนต้องทำให้ได้นะเว้ยทำให้ได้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 
ครับ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกยิ้มข้างนอกช้ำใน
คุณจันเพ็ญ
โทรได้
ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน